ไปเลยถ้าไม่รักชาติอ่ะ ไปเอาการเมืองด้วยหรือว่าคุณรักครอบครัวชินวัตรเหรอครับผักเป็นปลาและไร้ประโยชน์แล้วกูพร้อมลงถนนเหมือนกันครับพวกประเทศไทยก็ไม่ต้องการคนอย่างมึงนะครับใส่หัวไปครับเลยต้องอดทนกับครอบครัวหรือนามสกุลนี้ทั้งชีวิต
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดดบ plus
ตอนนี้บอกเลยกูไม่ทำตัวเป็นผักเป็นปลาและไร้ประโยชน์แล้วกูพร้อมลงถนนเหมือนกันครับเพราะข่าวนี้มันทำไมเราต้องอดทนกับครอบครัวหรือนามสกุลนี้ทั้งชีวิตกูไม่ใช่เป็นบ่าวรับใช้มึงไอ้กูเกิดมามีชีวิตเป็นหนึ่งมีดวงวิญญาณเดียวเหมือนกับมึงเหมือนกัน นี่ครับบรรทัดทองในยุคเศรษฐกิจรัฐบาลยุคนี้ครับ บีมศรัณยูขอรายงานณสถานที่จริงกับจุฬาซอยสิบสี่ครับ ดาราตกกระป๋องผมไม่ใช่ดาราตกกระป๋องนะครับผมยังมีกระป๋องอยู่นะแล้วก็เออผมมีอะไรมากมายมากกว่าเป็นดาราตกกระป๋องนะทำไมอ่ะคุณเป็นคุณเป็นเสื้อแดงจัดหรือว่าคุณรักครอบครัวชินวัตรเหรอครับก็ขอให้คุณไปอยู่เขมรนะครับพวกประเทศไทยก็ไม่ต้องการคนอย่างมึงนะครับใส่หัวไปครับ ไปเลยถ้าไม่รักชาติอ่ะ ไปเอาการเมืองด้วยไปเลียกับไป ชนที่เสียภาษีตาดำๆที่ไม่มีปากไม่มีเสียงไม่มีเงี้ย น่าสงสารที่สุดครับประชาชนที่ดูเนี่ยร้านค้าเช่าเท่าไหร่เนี่ยเดือนละแปดหมื่นบ้างสี่หมื่นบ้างแสนสามบ้างร้านนี้แต่ก่อนคนแม่งเยอะมากแทบจะล้นออกมานอกร้านแดดอยู่แล้วนะกระจัวยังตอนนี้ฮะดู โอ้โห เงียบแห้งครับทุกคนต้องบอกครับให้มาดูสถานการณ์จริงไม่ใช่แม่อยู่บนหอคอยนาช้างสั่งการอยู่นั่นน่ะต้องอย่างนี้นะปรับนโยบายอย่างนี้นะเพิ่มการศึกษาอย่างนี้นะหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่บนนั้นมึงไม่เคยมาเดินเลยมาเดิน พวกพวกมึงมาเดินอ่ะพวกมึงมาเดินเอาภาพคนถ่ายรูปไปลง แล้วตอนนี้ประชาชนจะลงถนนแล้วเอาจริง จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เป็นกบฏนะ แต่เป็น revolution อะหรือเป็นการปฏิวัติของเอ่อการปฏิวัติของคนรุ่นใหม่อะที่แบบไม่ต้องการแบบประชาธิปไตยแบบอะไรแบบนี้หรือว่าความที่แม่งไม่เท่าเทียมจริงฮะแล้วบรรทัดฐานของประชาชนเลิกดูถูกเรื่องของบรรทัดฐานของเราได้ละมึงมองพวกกูต่ำเกินไปเว้ยพวกกูก็มีการศึกษาพวกกูก็มีปากมีเสียงพวกกูก็เห็นโลกมาแล้วยุคนี้เป็นยุคอินเทอร์เน็ตทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะโลกมันไม่ปิดกั้นอะมันกว้างไกลมากอะแต่พวกมึงแม่งยังทำกูเป็นแบบคอมมิวนิสต์อยู่ ค่าครองชีพบ้านเราเนี่ยยิ่งแพงตามค่าเช่าครับตอนนี้กูพูดจริงก็ตั้งแต่พวกมึงขายประเทศคอนโดอ่ะคนไทยซื้อไม่ไหวแล้วอีกห้องแม่งอย่างกับรูหนูสามสิบล้านนี่ แล้วพวกมึงอยู่บนหอคอยงาช้างอ่ะพวกมึงก็เจ้าสัวไงพวกมึงมีแบบ rooftop ทุกตึกอ่ะเข้าใจป่ะเพราะพวกมึงขายเก็งกำไรไงพอปล่อยมาได้มึงเอาทุนจีนทุนสีเทาทุนอะไรมาซื้อไงแบกอีกทีพวกมึงสบายเป็ด นั้นลงถนนเลยเอาจริงไม่ไหวแล้วให้เดินเท้าก็ได้พี่ตูนทำได้ทำไมเรื่องนี้เราจะทำไม่ได้วะ โรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามอะงบพวกกูแล้วบอกว่าภาษีพวกกูลงฮะไม่ไม่เคยถึงโรงพยาบาลพี่ตูนต้องมาวิ่งตีนแหกอะเอาให้โรงพยาบาลคิดดูเดี๋ยวใจเขาแม่งเพื่อเพื่อสังคมแค่ไหนอะ กูเข้าใจโลกมีสองขั้วกูเป็นดาราก็ไม่มีใครชอบกูอยู่แล้วมีคนชอบกูก็ชอบคนชอบเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านกูเข้าใจเหรียญมีสองด้านแล้วเป็นอะไรอะกูก็มีปากเหมือนมึงอะกูไม่ได้เหรอ ไปจี้จุดมังไอหัวลิ้นจี่ บางคนเขาก็จะโอ๊ยขอบคุณมากจุดพลุให้เลยเหรอพูดเรื่องนี้ พอพูดเรื่องนายกขายชาติทีทุกคนจุดพลุให้บีมเลย universe ก็มาอะไรก็มาขอบคุณนะ มันมันน่าเบื่อครับมันก็ต้องบอกว่าเราเราเหนื่อยใจอะตรงที่แบบ พวกเราทำอะไรไม่ได้ในสังคมแล้วก็พวกเราก็เป็นแค่เบี้ยครับเบี้ยก้อนหนึ่งอะฮะเราเราเราไม่อยากได้อย่างนั้นละเราอยากล้างหน้ากระดานขอเด็กยุคใหม่ๆที่แบบ แบบจบนอกก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเป็นหัวเอียงเกินไปยังรับระบบในเรื่องของ seniority ในเรื่องของอะไรก็ตามอยู่ไม่อยากให้หัวรุนแรงอะครับแต่อยากให้แบบได้คนยุคใหม่มาพัฒนาหรือว่ามามีความคิดหรือว่าฟังแง่มุมประชาชนจริงๆไม่ใช่แบบเอาลูกหลานมาเป็นสสสวสอะไรเยอะไปหมดครับมันต้องใช้ระบบเครือญาติไม่ได้เอาคนเก่งจริงครับเอาระบบเส้นสายตลอดครับอย่างนั้นเนี่ยเรื่องของการไม่มีคอร์รัปชันเนี่ยมันก็จะไม่มีจริงครับมันก็จะเป็นแค่ เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ชาตินี้ต่อให้ยุคเราตายไปมันก็ไม่เกิดขึ้นครับแบบคนใหม่ๆไม่มีทางได้ขึ้นหรอกครับถ้าเงินไม่ถึง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ